สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ1ทุ่มถึง4ทุ่มโดยประมาณทุกค่ำคืนใครที่เป็นสาวก MotoGP นะครับการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลกที่มีคนติดตามมากที่สุดในโลกนะครับหรือจะเป็นในรายการ World Superbike Moto2 Moto3 ก็จะนำมาคุยกันนะครับสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนแต่หลักๆเราก็จะว่ากันในส่วนของ MotoGP กันก่อนทุกคนครับวันนี้ก็วันที่15นะฮะ15 ตุลาคมพรุ่งนี้16หวยออกไม่ใช่นะ <laughs> พรุ่งนี้ก็แน่นอนหวยออกนั่นแหละนะแต่จะเป็นการแข่งขัน MotoGP ที่สนาม อารากอนครับทุกคนที่สเปนความพิเศษของสนามแห่งนี้ก็จะใช้แข่งขันกันทั้งหมด2 race นะครับก็คือสุดสัปดาห์นี้แล้วก็จะไปต่อสัปดาห์หน้าเบิ้ลกันไปเลยนะครับดังนั้นแน่นอนว่า1สนามแข่งขันกันถึง2ครั้งติดกันเนี่ยใครที่ทำผลงานได้ดีในสนามแรกก็คงจะได้รับความได้เปรียบอยู่พอสมควรนะฮะดังนั้นวันนี้ผมก็เลยจะมาพาทุกคนทำความรู้จักกับสังเวียนแห่งนี้กันก่อนนะครับว่ามันเป็นมาอย่างไรกันบ้างพร้อมกับบทวิเคราะห์นะครับข้อมูลที่มีอยู่ในมือนะฮะพรุ่งนี้ก็จะเป็นการซ้อมวันแรกนะครับทุกคนผมได้ลงตารางเวลาเอาไว้ใน2ช่องทางก็คือ YouTube ช่องนี้แหละในหน้าชุมชนนะครับไปเช็คได้เลยนะฮะทั้ง3วันแบบละเอียดเลยนะครับว่าจะสามารถรับชมกันได้ไหมนะฮะแล้วก็ใน Facebook Fanpage Biker Man เพื่อชาว2ล้อทุกสายพันธุ์อันนั้นก็จะลงไว้เช่นกันนะครับก็จะมีการถ่ายทอดรู้สึกว่าสัปดาห์นี้ไม่มี Formula 1 ก็น่าจะกลับมาที่ Fox Sport HD นะครับพรุ่งนี้บ่าย 3 ประมาณ บ่าย 2:55 นะฮะ MotoGP ก็จะลงซ้อมในช่วง FP1 ก็ไม่แน่ใจว่าดินฟ้าอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในตอนนี้ก็อาจจะยังไม่มีรายงานว่าจะมีฝนตกสักเท่าไหร่หรอกแต่แน่นอนนะว่ายุโรปเองก็ประสบกับสภาพดินฟ้าอากาศที่อาจจะอุณหภูมิค่อนข้างต่ำนะครับเย็นมันก็ไม่แน่นะฮะไม่แน่อาจจะตกได้แต่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหรือใครมีข้อมูลในการพยากรณ์อากาศที่สนามอารากอนที่สเปนก็ฝากข้อมูลที่คอมเมนต์กันได้นะครับ มาดูส่วนของ ข้อมูลเบื้องต้นกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงสนามนี้มีความยาวประมาณ 5.1 กิโลเมตรครับทุกคนถือว่ายาวไหมยาวนะฮะค่อนข้างจะยาวเลยล่ะสนามไหนก็ตามนะครับทุกคนที่มีความยาว5กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยเราก็ตีเป็นว่านั่นคือยาว 5.1 กิโลเมตรกับความกว้างของ track ถึง15เมตร โอ้15เมตรเนี่ยถือว่ากว้างมากนะ มี track ชั้นนำระดับโลกหลายๆ track นะครับที่ มีความกว้างแค่12เมตร13เมตรอย่างที่เลอมังฝรั่งเศสสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแค่13เมตรนะครับแต่อันนี้ก็ล่อไป15เมตรนั่นก็แน่นอนนะครับว่ามันเป็น character ของสนามยุคใหม่นะฮะเป็นสนามที่ อาจจะสร้างมาไม่นานนะครับกลางยุค 2000 นี่เองนะครับที่มีการบูรณะอะไรกันขึ้นมาครั้งใหญ่นะดังนั้นมันก็เลยได้ character ของสนามยุคใหม่ที่มีความยาวแล้วก็มีความกว้างของ track ค่อนข้างที่จะเยอะสาดโค้งกันได้อย่างมันนะครับโอกาสหลุดโค้งเนี่ยก็ อาจจะมีน้อยนะครับหรือถึงมีก็หมายถึงว่าทุกคนก็ใส่กันได้เต็มๆนะฮะไม่ต้องกลัวเหยียบ track limit ไม่ต้องกลัวบานไปเหมือนกับหลายๆสนามใช่ไหมฮะทีนี้ในเมื่อมันมีความยาวถึง 5.1 กิโลเมตรแน่นอนจำนวนโค้งก็ต้องเยอะตามไปด้วยนะครับจำนวนโค้งมีทั้งหมด 17 โค้งนะฮะ 17 โค้งก็จะมีความพิเศษอยู่ก็คือมันมีโค้งซ้าย 10 โค้งขวา 7 นี่คือความพิเศษนะครับคือปกติทุกคนสังเกตไหมครับว่า MotoGP เนี่ย สนามโค้งขวาจะเยอะกว่าที่ผ่านๆมาเอาแบบโดยรวมเนี่ยส่วนมากนะประมาณสัก 70-80% เนี่ยนั่นแหละนะฮะมันจะเป็นโค้งแรกจะเป็นโค้งขวาแล้วก็วิ่งนะฮะวิ่งโค้งขวานี่เยอะกว่า แน่นอนนะครับว่าในเมื่อ character สนามมันเป็นมาแบบนี้ทางมิชลินก็จะต้องปรับเปลี่ยนยางรูปแบบใหม่โดยให้แก้มยางด้านซ้ายเนี่ย มีความแข็งมากกว่าด้านขวา มันเป็นปกติอยู่แล้วนะฮะคือถ้าเกิดว่ามันมีโค้งฝั่งไหนเยอะกว่า ยางก็จะถูกใช้เปลืองในฝั่งนั้นมากกว่า ดังนั้นในอารากอนตรงนี้ก็คงจะต้องปรับความปาของยางเนี่ยหรือว่าแก้มยางด้านซ้ายให้มันมีความแข็งขึ้นมากว่าด้านขวาเพื่อรองรับโค้งถึง10โค้งใช่ไหมครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเมื่อมันเป็นโค้งซ้ายมากกว่าเนี่ยแสดงว่า ก็จะต้องวิ่งจาก ซ้ายไปขวาหรือเอาง่ายๆวิ่งทวนเข็มนาฬิกา ปกติเราจะเห็น วิ่งจากขวาไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็คือวิ่งจากส่วนมากโค้งแรกก็จะเป็นโค้งขวาไปแต่คราวนี้ก็พิเศษนิดนึงนะฮะก็เป็นวิ่งจากซ้ายไปขวาแล้วก็โค้งแรกก็เป็นโค้งซ้ายใช่ไหมฮะแล้วก็มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นสนามที่มีทางตรงยาวนะครับยาวประมาณ968 เมตรโอ้ยาวไม่เกือบกิโลอะ ยาวไม่ยาว ยังไงไม่ทราบได้นะฮะแต่ top speed เนี่ยอัดกันมา346 กว่าๆซึ่งก็เป็น top speed ที่ทางโดวิโซโซเขาทำไว้ในปีที่แล้วนี่เองนะฮะเป็นสถิติสูงสุดอยู่ในตอนนี้นะฮะโอ้ก็เกือบเกือบ350 นั่นก็คือยาวมากแล้วก็มันเป็นทางตรงที่มี2ช่วงนะฮะทุกคนมันพิเศษอยู่ตรงนี้แหละไอ้ทางตรง960 กว่าเมตรเนี่ยอันนี้มันอยู่ใน sector 4นะครับคืออัดกันมาเอาขออภัยอยู่ใน sector 3นะครับก็เรียกว่าอัดกัน sector 2มาปุ๊บแล้วก็มุ่งสู่ sector 3นี่กลายเป็นทางตรงแบบเนื้อๆเลยนะฮะตรงนี้ แล้วก็ทางตรงอีกช่วงหนึ่งก็คือ600กว่าเมตรเนี่ยเกือบเกือบ700 เมตรเนี่ยอันนี้ก็จะไปอยู่ใน sector สุดท้าย ก่อนเข้าเส้นชัยโอ้โหอันนี้ มันทำให้เขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าบี้กันมาเนี่ยมีโอกาสที่จะเฉือนกันในช่วงแค่ไม่กี่เมตรเนี่ยเข้าเส้นชัยได้เลยนะทุกคน มันเป็นอย่างนี้นะดูตามรูปเราจะเห็นว่า sector 3เนี่ยมันจะ เป็นทางตรงที่ยาวมาเกือบเกือบกิโลเนี่ยหลังจากนั้นก็จะเข้าโค้งซ้ายนะครับที่เป็นโค้งยาวๆเลยนะฮะโค้งยาวๆสาดโค้งความเร็วสูงยาวๆกันมาเนี่ย จากนั้นก็จะเข้าสู่ทางตรงประมาณเกือบเกือบ700 เมตรอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไล่บี้กันเข้าเส้นชัยตรงนี้มันผมมองว่าถ้าเกิดว่าใครที่บิดกันมา ล้อต่อล้อน่ะโอ้โหมีโอกาสนะครับที่จะแบบว่าไล่เป็นไคลแม็กซ์เป็นไฮไลท์ของเกมการแข่งขันน่าจะอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ลองมาว่ากันในส่วนของสถิติกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับราชาของอารากอนก็คงจะต้องยกให้เป็นมาร์ค มาเกซนะฮะ แม้ว่าในปีนี้ก็ไม่ได้ลงแข่งนะครับแต่แน่นอนว่าสถิติคือชนะที่นี่ถึง5ครั้งนะครับโอ้ไม่ธรรมดานะ ชนะถึง5ครั้งก็คือตั้งแต่ 2016 17 18 19 4 ครั้งติดเลยนะครับนั่นคือความยิ่งใหญ่ของมาร์ค มาเกซแล้วก็เป็น คนที่คว้า pole เยอะที่สุดด้วยนะฮะ5ครั้ง แล้วก็ไล่อันดับกันลงมาก็ฮอร์เก้ ลอเรนโซก็ถือว่าเป็นเจ้าของสถิติสนามอยู่ตรงนี้แล้วก็ชนะ2ครั้งนะฮะแล้วก็ตามมาด้วยเคซี่ สโตเนอร์ใช่ไหมครับนั่นก็คือเป็นสถิติคร่าวๆทางตรงบอกไปแล้วนะฮะ top speed ก็คือ อังเกโดวิโซโซนะฮะสร้างสถิตินี้ไว้เมื่อปีแล้วนะครับประมาณ346 กว่าๆ อ่ะ เมื่อมาเห็น character สนามแบบนี้ทุกคนก็คงจะเดาได้ไม่ยากแบบไม่ต้องสืบสาวราวเรื่องให้มากความใช่ไหมฮะว่ามันเหมาะกับ character ของเครื่องยนต์สูบวี เราได้เห็นนะครับว่า โดยเฉพาะยามาฮ่าที่เป็นสูบเรียงเนี่ย ไล่ตั้งแต่ปี 2016 ขึ้นมาเนี่ย เราแทบจะไม่เห็นทีมนี้สร้างผลงานได้ดีสักเท่าไหร่นะฮะเต็มที่มาฟริก วินาเลสก็ขยับเข้าใกล้โพเดียมอยู่ในปีที่แล้วมั้งฮะอันดับที่ 4 ใช่ไหมครับ เราจะได้เห็น มาร์ค มาเกซเนี่ยแน่นอนว่าพา RC213V เนี่ยเข้า win มาตลอดแล้วก็ตามด้วยโดวิโซโซ ตามด้วยดูคติอย่างปีที่แล้วเนี่ยนะฮะทั้งโดวิทั้งแจ็คมิลเลอร์เนี่ยก็ไล่เบียดไล่บี้กันเพื่อที่จะเข้าเส้นชัยอันดับ2อันดับ3มานั่นก็คือ character สนามแบบนี้สูบเรียงก็คงจะแบบว่านะหนาวๆอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปว่าสูบเรียงอย่างซูซูกิเคยทำผลงานได้ดีนะฮะใน ช่วงปีที่ผ่านมาอาจจะไม่ใช่ปีที่แล้วนะครับเป็นปี 2018 ลงไปเนี่ยทั้งเอียนโนเน่ทั้งอเล็กลินนะครับถือว่า เกาะโพเดียม3อันดับ3อันดับ4ได้เลยนะครับ2คนนี้ในปี 2018 ดังนั้นในปีนี้ก็แน่นอนคนบ้าทีมเนี่ยกับ character เครื่องยนต์ที่เราทราบเห็นกันอยู่นะว่า พร้อมที่จะไล่บี้สูวีได้แบบว่าไม่สะทกสะท้านเหมือนกันนะครับในช่วงทางตรงที่จะต้องใช้ top speed กันเนี่ย ก็คงจะต้องน่าเป็นห่วงอยู่แต่เหล่าสูบเรียงอย่างยามาฮ่าทั้ง4คันใช่ไหมครับแน่นอนว่าอาจจะเป็นงานยากอยู่เหมือนกันนะฮะโดยเฉพาะในส่วนของผู้ที่มีคะแนนนำสูงสุดอยู่อย่างฟาบิโอ ควาตาราโรนะครับเด็กแฟบก็คงจะต้องไปคิดกลยุทธ์อะไรยังไงก็แล้วแต่เพื่อที่จะฉกชิงความได้เปรียบในส่วนนั้นไปใช่ไหมฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่ามันมีปัจจัยอยู่อย่างหนึ่งที่เรามองข้ามไม่ได้เลยก็คือเป็นในเรื่องของอุณหภูมิเรื่องของดินฟ้าอากาศ เราเคยวิเคราะห์กันนะครับไว้ในเลอมังเซอร์กิตเนี่ย ไม่คิดว่าฝนมันจะมาแบบนี้ดังนั้นเมื่อฝนมาปุ๊บเกมเปลี่ยนทันทีเลยทุกคน เกมเปลี่ยนใครจะไปคิดว่าดานิโลเปตรุชชีน่ะจะยิ่งใหญ่จะแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ใครจะไปคิดว่าอเล็กมาเกซจะสามารถที่จะ ไล่แซงตั้งแต่อันดับช่วงท้ายๆเกือบๆท้ายๆนะครับจบโพเดียมอันดับ2ได้แบบน่าทึ่งโอ้ตรงนั้นนะครับนั่นบ่งบอกว่าถ้าเกิดว่าฝนมาเมื่อไหร่ อุณหภูมิเย็นลงเมื่อไหร่ track เปียกหรือว่าชื้นหรือว่าอะไรยังไงมาเมื่อไหร่เนี่ย ผลการแข่งขันหรือว่าบทวิเคราะห์ต่างๆที่เราคาดหวังกันไว้เนี่ยก็คงจะแบบว่า อาจจะไม่ถูกสักอย่างนะฮะอาจจะมีการ เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ได้อย่างที่เราได้เห็นที่เรามองไปแล้วใช่ไหมฮะ ดังนั้นน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าถ้าเกิดฝนมาปุ๊บเนี่ยเราก็คงจะ น่าเป็นห่วงยามาฮ่าเยอะๆหน่อยนะฮะปกติก็ทำผลงานกันได้ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะฮะอาจจะทำได้แค่พอใช้ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะมีลุ้นโพเดียมอะไรเลยนะครับในวันวานที่ผ่านมาเนี่ยดังนั้นถ้าฝนมานี่ก็หนักใจแทน ยามาฮ่าโดยเฉพาะแฟบอยู่เหมือนกันนะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าฝนไม่มาล่ะฮะทุกคนถ้าฝนไม่มาจะมีโอกาสชนะไหมแน่นอนนะครับว่า มาเกซเนี่ย เคยใช้กลยุทธ์ที่ว่าไม่ต้องบี้ไม่ต้องแข่งอะไรกับใครให้มากมายในปีที่แล้วนำม้วนเดียวจบเนี่ยจนเกมน่าเบื่อนะครับหลายคนก็ออกอาการแบบโอ้มาแบบนี้ไม่ต้องสืบแทบจะปิดทีวีหนีเป็นเรียกว่าเป็นมาร์กจอเล็กอะไรทำนองนั้นใช่ไหมฮะดังนั้น moment นี้ผมว่ามันก็น่าจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้อยู่เหมือนกันนะใน track แห้ง เราอาจจะมองว่ายามาฮ่าเสียเปรียบก็จริงนะฮะแต่อย่าลืมว่าจุดเด่นอย่างหนึ่งที่แฟบมีก็คือการทำวันเสาร์ได้ดีมาก ทั้งแฟบทั้งยามาฮ่าทุกคนแหละนะฮะคือถ้าตัดพ่อหมอออกไปเนี่ยผมยังมองว่าทั้ง3คนยังมีโอกาสที่จะคว้า pole หรือว่าสตาร์ทแถวหน้าได้นะครับทั้งแฟบทั้งท็อปกันทั้งแฟรงกี้เนี่ย ดังนั้นถ้ามีใครสักคนหนึ่งที่สามารถจะฉกชิงความได้เปรียบตั้งแต่โค้งแรก แล้วก็ไหลยาวออกไปเนี่ย โอกาสที่ยามาฮ่าจะถึงโพเดียมเนี่ยมันก็ยังพอมีลุ้นอยู่นะครับทุกคนเพียงแต่ว่า แฟบเองก็คงจะต้องกลับไปมองที่เคเรสนะฮะที่สเปนนี่แหละนะ กลับไปมองที่เคเรสว่าเขาทำอย่างไรถึงสามารถที่จะประสบความสำเร็จโดยไร้คู่แข่ง ใน2 race ติดกัน ถ้าเกิดว่าทีมช่างเองสามารถที่จะดึง moment ตรงนั้นมาได้นะครับว่าอ๋อเซ็ตรถอย่างนี้นี่เอง แฟบก็ขับแบบนี้นี่เองมันถึงเป็นไปได้อย่างนั้น โอกาสที่แฟบจะไปถึงโพเดียมเนี่ยก็ยังพอมีอยู่นะฮะแต่แน่นอนถ้าเราตัดมาร์ค มาเกซออกไปนะก็คือเป็นความยอดเยี่ยมของอังเดโดวิโซโซ เราก็ประมาทเขาไม่ได้เหมือนกันนะครับผมก็ยังมองว่าถ้าให้คะแนนเรื่อง เขาเรียกว่า มองแบบกลางๆนะครับใน track ที่อาจจะไม่เปียกนะเป็น track แห้งปกติเนี่ย เต็งหนึ่งก็น่าจะเป็นดูคาติอยู่ใช่ไหมครับแล้วโดวิโซโซปีแล้วสตาร์ทอันดับที่10นะครับก็สามารถไล่ขึ้นมาสามารถที่จะยืนโพเดียมอันดับที่2ได้อย่างยอดเยี่ยมตรงนั้นผมก็มองว่าก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะฮะกับทางตรงถึง2ช่วงนะฮะ อ่ะก็จะออกมายังไงไม่ทราบได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าทั้ง4คนเนี่ยยังมีโอกาสที่จะลุ้นแชมป์โลกอยู่เราอาจจะคุยกันถึงแฟบถึงชวานเมียของซูซูกิเยอะไปหน่อย นะแต่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า2คนที่เหลือก็คือทั้งโดวิโซโซทั้งมาเวริวินาเลสเนี่ยก็ยังอยู่ในเส้นทางนะผมมองว่า4คนนี้อยู่ในเส้นทางอยู่ ดังนั้น1ใน4คนนี้ถ้าใครที่มาดีเลยเนี่ย โดยเฉพาะ1กับ2เนี่ย จวานเมียกับแฟบผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ฉกชิงความได้เปรียบเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะถ้าแฟบมาเนี่ยก็แน่นอนแล้วว่า race ที่2น่าจะง่ายขึ้นเยอะความกดดันน่าจะมีน้อยหรือถ้าจวานเมียมาปุ๊บเนี่ยแล้วแฟบตกไปแน่นอนนะครับว่าได้ลุ้นชิงดำกันที่ปอร์ติเมาแน่นอนหรืออีก2คนที่ตามมาก็ไม่ถือว่าห่างมากหรอกทั้งโดวิแล้วก็ท็อปกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าโดยเฉพาะรายของโดวิเนี่ยมีโอกาสที่จะ ทวงคืนแล้วนะฮะเพราะว่าเขาได้เปรียบนะครับในฟอร์มที่ผ่านมาใน character ของตัวรถเนี่ย ถือว่าเต็งหนึ่งได้เลยนะครับหรือแม้กระทั่ง สองพราแม็กดูคาติอย่างแจ็คอย่างปัญญาย่าเนี่ยก็ยังประมาทไม่ได้ ดังนั้นดูคาติมีโอกาสแบบนี้แน่นอนว่าอาจจะทอนคืนได้เหมือนกันนะครับโดวิโซโซแล้วถ้าทอนคืนรอบนี้กลายเป็น2 race เนี่ยโอ้สนุกนะฮะ อ้าวมาวัดดวงกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างในพรุ่งนี้นะครับผมก็ยังคง วิตกในเรื่องของดินฟ้าอากาศอยู่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้ตกหรอกนะคือเราได้เห็นแล้วว่าเกมฝนตกมันเป็นอย่างไรนะครับก็ไม่อยากจะเห็นซ้ำสองแล้วล่ะนะไม่ใช่ว่าจะไปเห็นใจคนนั้นคนนี้อะไรหรอกคือแน่นอนฝนตกมาปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้ติดปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับเกิดความไม่สะดวกอยู่ดังนั้นก็ขอให้ได้แข่งกันแบบ track แห้งๆแม้ว่าอุณหภูมิมันจะลดต่ำลงเท่าไหร่ก็ตามแต่อยากเห็นยาง slick นะฮะ <laughs> โอเคครับทุกคนก็ฝากกันไว้นะครับช่อง Formula One ตอนนี้ผมก็ลงคลิปกันแทบจะเกือบจะทุกวันแล้วล่ะนะฮะฝากไปติดตามกันด้วยโดยเฉพาะในข่าวสารของน้องเล็กอเล็กซ์อัลบอนอังสุสิงห์ของเราก็น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะฮะว่าสถานการณ์ในปีหน้าจะมีที่ให้นักแข่งไทยคนนี้หรือเปล่านะครับกับดราม่าหลายสิ่งหลายอย่างที่ถาโถมเข้ามานะครับฝากไปติดตามกันด้วยลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ